อันนี้ใส่ถาดแล้วมันบางเกินไป ถาดมันไม่มีไซส์ตามที่เขากำหนดก็เลยเปลี่ยนใหม่เราจะทำเป็นคุกกี้ เราเปลี่ยนใหม่เราจะทำเป็นคุกกี้นะทุกคน อันนี้เราเปลี่ยนใจนะคะ ทีแรกว่าจะทำคุกกี้ อ่ะ ลองอบไปแล้วอันนึงแต่มันแบนมาก น่าจะใช้ไม่ได้ มีถ้วยกระดาษว่าจะลองเอามาใส่ดู รอดูว่ามันจะออกมาเป็นไง